ตอนนี้ก็ใกล้แล้วนะใกล้วันสอบขึ้นมาเข้ามาทุกวันนะครับ ซึ่งตอนนี้นะตอนนี้แม้แต่ใน YouTube เองนะครับ ก็ มีเสียงมานะบอกว่าอยากได้เก็งแบบเด็ดๆเลยนะครับแบบออกแน่นอนนะฮะ <laughs> ก็พยายามอ้างอิงนะครับอ้างอิงจากอะไรครับจากสถิติข้อสอบของนักธรรมตรีนะครับที่ออกนะครับล่าสุดนี้นะครับ เมื่อปี64เนี่ย ว่า แม่กองธรรมสนามหลวงท่านออกแนวไหนพูดง่ายว่าท่านได้เอาข้อสอบเก่ามาออกนั่นเองนะครับ แล้วก็ออกไม่ยากเลยนะครับง่ายมากนะครับง่ายมาก ผมพี่ก็เลยไปดูว่าไปเทียบเคียงนะครับว่าแม่กองท่านเนี่ยได้เอาวิชาของนักธรรมตรีนะครับนักธรรมตรีเนี่ยท่านออกพศไหนเยอะที่สุด เอาพศไหนผสมกันนะครับหลวงพี่ก็เลยไปดูนะครับของนักธรรมโทนะครับแล้วก็มา เทียบเคียงกันว่า เราควรจะเอาข้อสอบอันไหนน่าจะออกในปีนี้มากที่สุดนะครับก็เอามา10ข้อนะ ยกมา10ข้อมันเป็นข้อที่ ไม่ยากและก็ไม่ง่ายครับมันพอดีพอดีแล้วก็สิ่งที่ออกบ่อยนะครับออกบ่อยมากๆออกบ่อยนะครับถ้า เราทำได้นะครับ พอเข้าสอบไปก็สบายเลยนะสบาย สบายเลย มาดูกันนะครับเก็งนะครับนักธรรมชั้นโทนะครับวินัยมุขนะครับ วินัยมุขนะครับ เกรงนะฮะเกรงเลยนะเก็งในเก็ง เก็งในเก็งเนี่ยมาดูกันว่า10ข้อเนี่ยวันออกข้อสอบวิชาวินัยมุขเนี่ยฮะ มันจะมีข้อไหนที่อาจารย์เอา ยกขึ้นมาแล้วเนี่ย มันจะออกนะครับก็อยากให้เราเนี่ย เตรียม จดไว้นะครับจดไว้นะครับ จดไว้นะครับ จดไว้จะได้ ทำได้นะครับถ้ามันออกมาจริงๆนะ มีทั้งหมด10ข้อนะครับยกมาวันนี้มีทั้งหมด10ข้อเลยนะครับ แม้แต่ในที่จะมาดูทบทวนย้อนหลังใน YouTube หรือว่าที่กำลังเรียนอยู่เนี่ยเตรียมจดไว้เลยนะครับหรือเตรียมติ๊กไว้เลยว่าหมวดนี้เนี่ยมีสถิติ 90% ที่จะออกในปีนี้ <laughs> นะครับ ถ้าเราตอบได้ทั้ง10ข้อนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะสอบผ่าน 90% ถึง 80% เลยนะ นี่หลวงพี่มั่นใจมากนะมั่นใจมากเพราะว่าเก็งให้กับน้องเนนนะครับ เก็งให้น้องเนนหรือว่าเก็งที่ทำลงใน YouTube นะครับของนักธรรมตรีคือตรงทุกข้อนะครับ ตรงทุกข้อตรงเป๊ะๆทุกข้อนะเพราะว่าเราเอาข้อสอบเก่ามาทำนั่นเองนะก็เลยตรงนะตรงไปหมดเลยนะฮะมาดูกันว่า เก็งครั้งนี้จะตรงหรือเปล่าครับของนักธรรมโทวิชาวินัยมุขนะครับมาดูที่ข้อแรกนะครับข้อที่1นะครับข้อที่1เนี่ยเขาถามว่าอะไรครับ ถามว่า สิกขาบทนะครับนอกพระปฏิโมกข์นะครับนะ สิกขาบทนอกพระปฏิโมกข์นะครับ เรียกว่าอะไรนะครับทรงบัญญัติไว้เพื่ออะไร จำไว้นะครับหลวงพี่เคยบอกแล้วว่าสิกขานอกพระปฏิโมกข์เรียกว่าอะไรสิกขาในพระปฏิโมกข์เรียกว่าอะไรนะครับอันนี้หลวงพี่ยกมาคือสิกขานอกพระปฏิโมกข์ครับเขาถามว่าสิกขาครับนอกพระปฏิโมกข์นะครับเรียกว่าอะไรนะครับ ทรงบัญญัติไว้เพื่ออะไรนะครับ ดูดีๆนะมันมีสองคำถามนะครับ มันมีสองคำถามนะครับ เวลาเราตอบเนี่ยให้เราตอบทีละคำถามนะครับเห็นไหม มันแบ่งเขาแบ่งอยู่แล้วครับนี่5คะแนนอันนี้5คะแนนถ้าคุณตอบข้างบนได้คุณก็5คะแนนไปถ้าคุณตอบข้างล่างได้อีก5คะแนนก็เอาเป็น10คะแนนนะครับ ก็ดูกันนะครับตอบว่าอะไรครับ สิกขานอกพระปฏิโมกข์คืออะไรครับ เรียกว่าอภิสมาจารนะครับ อภิสมาจารนะครับสิกขานอกพระปฏิโมกข์เรียกว่าอภิสมาจารนะครับ ส่วนทรงบัญญัติไว้เพื่ออะไรครับเพื่อเป็นระเบียบอะไร ระเบียบเรียบร้อยของภิกษุนะครับเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะ ของพระภิกษุนะครับ และเพื่ออะไร ความงามของพระศาสนานะครับ แล้วก็มีอะไรทำนบธรรมเนียมระเบียบรักษาเกียรตินะครับและความเป็นผู้ดีของตระกูลนะครับ เขาบอกว่าเหมือนกับ เราเป็นตระกูลใหญ่นะครับเป็นตระกูลใหญ่นะครับจำเป็นต้องมีขนบธรรมเนียมระเบียบนะครับรักษาเกียรตินะครับแล้วความเป็นผู้ดีของตระกูลนะครับ ขนบธรรมเนียมนะความสง่างามนะครับ ดูใครๆดูก็เลื่อมใสนะครับคือนี่คือสิกขานอกปฏิโมกข์นะครับหรือว่าอภิสมาจารนะครับ ท่านบัญญัติไว้เพื่อให้เราดู น่าเลื่อมใสนะครับสงบเสงี่ยมสง่างามนั่นเองครับตอบตามนี้นะครับหรือจะตอบตามที่เราเข้าใจก็ได้ครับไม่ผิดนะครับอันนี้คือข้อแรกนะครับที่หลวงพี่ คิดว่านะครับ คิดว่าเลยนะจะออกนะครับ ข้อสอบในปีนี้นะครับในปีนี้ และมาดูต่อไปข้อที่2เลยนะครับจดทันหรือเปล่าเอ่ยจดทันหรือเปล่าข้อ1นะครับ สิกขานอกปฏิโมกข์ครับจำไว้ว่าคืออภิสมาจารนะครับอภิสมาจาร แล้วก็บัญญัติไว้เพื่อเป็นความเป็นระบบระเบียบนะครับสง่างามนะฮะ ใครใครเห็นก็ เลื่อมใสนะครับนี่คือข้อแรก บางคนอาจจะจดโจทย์ไว้ก่อนก็ได้แล้วก็ไปหาคำตอบดูนะครับ จะได้เป็นการฝึกในการหาคำตอบก็ได้ นะ สิกขานอกปฏิโมกข์นะครับต่อมาข้อที่2เลยดีกว่า มาดูข้อที่2นะครับ ภิกษุเช่นไรนะครับควรได้นิสัยมุตตกะ ตัวนี้นะครับตัวนี้นะฮะ ออกบ่อยมากนะครับนิสัยมุตตกะนะครับแปลว่าอะไรนะครับ นิสัยมุตตกะคือการพ้นจากนิสัยนะครับ นะฮะหรือพ้นจากอะไรการดูแลของอุปัชฌาย์ หรือ พ้นจากการดูแลของ อาจารย์หรือเจ้าวาดนะครับมาดูกันว่า ภิกษุเช่นไรนะครับควรจะได้นิสัยมุตตกะนะครับพ้นจากนิสัยนะครับ เราก็ทวนคำถามเลยนะภิกษุผู้ควรได้นิสัยมุตตกะคือนะครับหนึ่ง เป็นผู้มีศรัทธานะครับหิริโอตปะวิริยะสตินะครับอันนี้ฟังดีๆครับภิกษุเช่นไรควรได้รับนิสัยมุตตกะนี่คือ ต้องมีทั้ง1 2 3นะ ไม่ใช่มีแค่เป็นผู้มีศรัทธาหิริโอตปะมีวิริยะขันติแต่พรรษาแค่พรรษา2ยังไม่พ้นพรรษา5ก็ยังพ้นไม่ได้นะครับคือต้องมีทั้งหมด3อย่างนี้นะครับรวมกันนะครับ จึงจะพ้นจากนิสัยมุตตกะครับไม่ต้องมีใครดูแลแล้วนะครับ มีอินทรีย์ที่แกร่งกล้านะสามารถอยู่แล้วมาดูนะครับข้อที่1คืออะไรครับ เป็นผู้มีศรัทธานะครับ เป็นผู้มีศรัทธานะครับ มีหิริมีโอตปะนะครับวิริยะขันตินะมีสตินะครับ เห็นไหม อันนี้ก็ง่ายๆเลยหมวด2ถ้าเราเคยจำได้หิริโอตปะนะครับวิริยะสตินะฮะ มาข้อที่2นะครับเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยศีลนะครับศีล อาจาระความเห็นชอบนะได้ยินได้ฟังนะครับ มามากแล้วก็มีปัญญามากนะครับ นี่ครับก็มีสองนี่คือมีสองคุณสมบัตินะครับเป็นผู้มีศรัทธาและมีหิริมีโอตปะมีวิริยะและ เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยศีลอาจาระความเห็นชอบได้ยินได้ฟังมามากนะครับมีปัญญานะครับแล้วก็รู้จักอะไร รู้จัก อาบัตินะฮะ ไม่ใช่อาบัติรู้จักว่าอาบัติไหนทำอะไรอาบัติทำอะไรไม่อาบัติรู้จักอาบัติหนักอาบัติเบานะครับ แล้วก็อะไร จำพระปฏิโมกข์ได้แม่นยำ ทั้งต้องมีอะไรพรรษาห้าด้วยนะครับ ทั้งต้องมีพรรษาห้านะครับพ้นห้าขึ้นไปนะครับพ้นห้าขึ้นไป ใครที่มีพรรษาห้าแล้วนะครับมีศรัทธามีหิริมีโอตปะมีวิริยะมีขันตินะครับแล้วก็ ถึงความด้วยศีลนะ แล้วก็รู้ว่าอาบัติไหนไม่เป็นอาบัติอาบัติไหนดักอาบัติไหนเบานะครับก็จะพ้นจากนิสัยมุตตกะนะครับตัวนี้นะฮะ พ้นจากนิสัยมุตตกะตัวนี้นะครับ อันนี้ก็ข้อที่2นะครับผ่านไปนะครับเราลองดูกันว่าเนี่ยที่หลวงพี่ออกข้อสอบมาลองดูเนี่ยว่า2ข้อที่ผ่านมาเนี่ยเราทำได้หรือเปล่านะฮะ2ข้อที่ผ่านมาเนี่ยเราทำได้หรือเปล่า ถ้าเขาออกมาตรงๆเป๊ะๆนะครับผมพี่คิดว่า10ข้อที่หลวงพี่ออกเนี่ย น่าจะออกในสนามรบสัก 70% เดาเอาครับเดาเอา เราเดาใจแม่กองกัน มาดูนะครับ มาดูข้อที่3ดีกว่านะครับข้อที่3นะครับ เกี่ยวกับการออกพรรษาเลยแล้วก็เกี่ยวกับการเข้าพรรษาด้วยนะครับ มาดูกันนะครับว่าธุระนะครับที่เป็นเหตุให้ไปพักค้างแรมที่อื่นนะด้วยอะไรครับ สัตตาหะนะครับสัตตหะนะครับกรณียะนะฮะ สัตตหะกรณียะนะครับตัวนี้นะครับสัตตหะกรณียะนะครับ เป็นเหตุให้พักแรมนะครับที่อื่นด้วยสตาหะนะครับกรณียะนะครับไว้ในบาลีที่กล่าวว่ามีกี่อย่างนะครับ เขาถามว่าเหตุที่เราจะไปข้างนอกไปธุระนะครับระหว่างในพรรษาเนี่ยฮะ นะครับมีกี่อย่างอะไรบ้างนะครับดูดีๆนะเขาถามว่ามีกี่อย่างแล้วนะ และอะไรบ้างนะครับบางคนตอบมาแค่มี4อย่างเนี่ยโอ้โหเรียบร้อยนะครับ ได้4คะแนนได้3คะแนนนะครับเผื่อได้น้อยกว่านั้นอีกนะครับเราต้องตอบไปได้ว่ามีกี่อย่างนะครับอะไรบ้างนะเวลาเราไปทำข้อสอบตีให้แตกครับตีโจทย์ให้แตกว่ามันมีคำถามกี่ช่วงนะครับนี่มี2ช่วงไหมก็ถามว่ามีกี่อย่างอะไรบ้าง แล้วก็ตอบไปเลยช่วงแรกคืออะไรมี4อย่างนะครับ เวลาเราจะทำให้ตอบแล้วทำให้ข้อ คำตอบหรือว่าข้อสอบเนี่ยสละสลวยนะครับทำให้กรรมการตรวจง่ายนะครับสบายหูสบายตานะไม่สบายหูสิ พอเราสบายตาเนี่ยมันก็พอสบายใจนะครับกรรมการก็อยากจะให้คะแนนเยอะๆก็เราอย่าลืมนี่นะ ตอกตะปูให้หน่อยนะครับ พอเรา ตอบคำถามแรกจบแล้วก็ตอกตะปูให้ท่านหน่อยให้ท่านรู้ว่าที่เราแยกกันนะว่าเนี่ยคือคำตอบแรกนะครับ คือมีกี่อย่างส่วนคำตอบที่2กำลังมานะอะไรอะไรบ้างก็ตอบไปเลยว่า สหธรรมิกนะครับสหธรรมิกคืออะไรเพื่อนภิกษุของเรานะครับหรือบิดามารดาเจ็บไข้นะครับรู้แล้วก็ ไปเพื่อพยาบาลหรือว่าไปเยี่ยมนะฮะ ไปเยี่ยมบางคนพ่อแม่ก็ต้องไปดูแลนะครับนะครับ พระสัมมาเจ้าท่าน อนุญาตนะครับให้ออกไปในพรรษาได้นะครับ7วันนะครับไป7วันนะครับ พอวันที่7ก็คือเราต้องมาอะไรครับ มา เขาเรียกอะไรมา ถึงวัดนะครับห้ามเกินนะครับห้ามเกินนะห้ามเกินนะ ต่อมานะครับวันที่มาดูข้อที่2นะครับสาธมิกนะครับกสันจะสึกนะครับรู้แล้วนะครับเพื่อไประงับนะครับบอกเพื่อนรู้เลยว่ามีเพื่อนรูปหนึ่งเนี่ยจะสึกนะครับเราต้องไปห้ามนะไปให้โอวาทไปให้กำลังใจนะครับนะครับ ต่อมาข้อที่3นะครับ มีกิจสงฆ์เกิดขึ้นเช่นไรครับวิหารชำรุดนะครับไปเพื่ออะไรหา สัมภาระหรือหาสิ่งต่างๆมาก่อสร้างไปโฮมโปร นะฮะไปโฮมโปรไปอะไรต่างๆนะครับเพื่อไปซื้อของมาก่อสร้างนะครับชำรุดนะครับ หน้าฝนอาจจะรั่วอะไรเงี้ยนะ นะฮะ ไปซื้อกาวปืนมายิงนะอะไรเงี้ยเป็นต้นออกไปได้นะครับต่อมาข้อที่4นะครับทายกต้องการจะทำบุญนะครับส่งคนมานิมนต์นะแล้วก็ไปได้นะครับเพื่อบำรุงศรัทธานะครับ แม้กิจอื่นก็อนุโลมนะครับตามนี้นะครับท่านก็อนุโลมนะเช่นอะไร นิมนต์ไปสวด100 ปีวันครบ100 ปีอะไรเงี้ยเป็นต้นงานศพก็ได้งานแต่งอะไรอย่างนี้ครับ แล้วก็ท่านก็อนุญาตนะครับแต่ห้ามเกิน7วันนะครับ อนุญาตแต่ห้ามเกิน7วันนะ อันนี้คือข้อที่3นะครับเกี่ยวกับสัตตาหะนะครับกรณียกิจนะ หรือว่าสัตตาหกรณียะนะฮะ มีทั้งหมด4อย่างนะครับจำไว้เลยจำไว้เลยนะครับ ออกมานี่คือ ทำได้แน่นอนนะครับชิวๆเลยนะถ้าออกมาทำได้แน่นอนนะครับชิวๆต่อมาข้อที่4นะครับภิกษุเช่นไรนะครับชื่อว่านวกะมัชฌิมนะครับพระเถระ นะ เรามาดูกันว่าภิกษุนะครับเช่นไรเรียกว่านวกะเรียกว่ามัชฌิมะนะครับ แล้วก็เถระนะครับ มาดูกันครับภิกษุที่มีพรรษาไม่ถึง5นั่นเองนะฮะไม่ถึง5นะ มีพรรษาไม่ถึง5นะครับ เป็นนวกะเห็นไหมที่เราเรียกว่าพระนวกะ1นวกะ2นวกะ3เนี่ยนวกะ4นวกะ5ครับนี่คือพระที่ยัง มีอายุพรรษาไม่ถึง5นะครับเรียกว่านวกะนะครับ ส่วนภิกษุนะครับมีพรรษาตั้งแต่อะไร5ขึ้นไปนะ5ขึ้นไปแต่ไว้นะไม่ถึง5นะครับเรียกว่านวกะแต่ถ้า5ขึ้นไปแต่ว่ายังไม่ถึง10 5ขึ้นไปยังไม่ถึง10ต้องประกอบด้วยคุณธรรมนะครับตามพระวินัยชื่อว่ามัชฌิมะนะครับตั้งแต่6นะ6ไปถึง9เรียกว่ามัชฌิมะ มัชฌิมะเป็นกลางๆนะครับต่อมาเป็นภิกษุผู้มีพรรษาตั้งแต่10ขึ้นไปนะครับ ต้องประกอบด้วยคุณธรรม ตามพระวินัยชื่อว่าพระเถระ10ขึ้นไปนะครับ เรียกว่าพระเถระนะครับ ส่วนต่อมาเนี่ยเราก็มามีอะไรบ้างอะ มหาเถระใช่ไหมครับ20พรรษาขึ้นไปเนี่ยเราก็มาตั้งกันได้ มหาเถระใหญ่ตั้งแต่20พรรษาขึ้นไปนะ โอ้ใครที่พ้นโอกาสได้5พรรษานี่ก็เก่งแล้วนะถือว่าเก่งนะครับบางคนว่า10ไปโอ้โหเป็นพระเถระนะครับ โอ้สุดยอดเลย เป็นไม้ที่ยางใกล้หมดแล้วนะใกล้บรรลุธรรม <laughs> นะครับผมมาชิมอ่ะนี่ก็ดูไปนะครับนี่คือนวกะนะมัชฌิมนะครับแล้วก็เถระนะครับ เราจำง่ายๆเลยคือนวกะคือไม่ถึง5พรรษาแล้วก็มัชฌิมเนี่ยคือ6ถึง9นะไม่ถึง10นะพรรษานะครับแล้วก็เถระคือ10พรรษาขึ้นไปนะครับขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อที่4นะครับข้อที่4ต่อมาข้อที่5นะครับข้อที่5นะครับข้อที่5ตรงนี้นะฮะ มาดูกันว่าชื่อ3ชื่อนี้นะฮะ3ชื่อนี้นะครับ ว่า มีหน้าที่อะไร มีหน้าที่อะไรชื่อ3ชื่อนี้นะครับมีหน้าที่อะไรนะครับเห็นไหมเขาบอกว่ามันเป็นชื่อของอะไรครับไปถึงภิกษุผู้มีหน้าที่เกี่ยวกับอะไรนะครับเกี่ยวกับอะไรนะครับ เหมือนที่หลวงพี่เคยติว ที่ผ่านมา ให้เราจำคำหน้าไว้นะฮะพัตตุ จีวระนะครับเห็นไหมอันนี้อันสุดท้ายนี่คือดูข้างหลังไว้นะครับ วิสัชชะกะอะไรอย่างเงี้ยจำไว้ มาดูกันครับเขาถามว่าพัตตุนะครับพัตตุตเทสกะนะครับหมายถึงอะไรครับ ภิกษุผู้มีหน้าที่แจกภัตตาหารนะครับภัตตาหารนะครับ แล้วก็บวกอะไรครับ รับนิมนต์นะ รับนิมนต์ มัน มีเป็นหน้าที่เกี่ยวกับเวลาทายกมา ผมนี่ขอนิมนต์พระ5รูปครับ ภิกษุที่เป็นพัตตุ นะครับเภสกะนะครับก็เป็นคนจัดสรรให้ทายกไปนะครับเรียงคิวกันไปว่าพระรูปนี้ได้ไปแล้วพระรูปนี้ไม่ได้ไปอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ ต่อมานะครับ จีวระนะครับ ภาชกะนะครับจีวรภาชกะนะครับคืออะไรครับหมายถึงภิกษุผู้มีหน้าที่แจกจีวรนั่นเองนะครับจีวรสบงอังสะเป็นต้นนะครับบริขารต่างๆนะฮะ นี่ก็คือ จีระนะครับ ภาชกะนะครับเห็นไหมแจกจีวรนะแจกจีวรครับ ต่อมา อันสุดท้ายเลยนะครับอัปปมัตตกะ วิสัชกะนะครับ วิสัชกะนะครับหมายถึงภิกษุผู้มีหน้าที่แจกเภสัชนะครับเห็นไหมเภสัชนะครับเห็นไหมชื่อตรงตัวเลยนะครับ เภสัชนะครับ และบริขารเล็กๆน้อยๆนะครับอย่างเช่นอาจจะเป็นมีดโกนอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ อันนี้ก็เรารู้แล้วนะครับหน้าที่ของภิกษุทั้งหมด3ชื่อนะ ออกข้อสอบมันสำหรับรุ่นนี้เป๊ะเลยนะครับเขียน พลิ้วนะครับพลิ้วนะออกตามนี้แน่ๆนะ ต่อมานะครับข้อที่6นะครับข้อที่6นะครับ เนี่ยยังเราจะเห็นว่าพระอาจารย์ไม่ได้เลือกข้อที่ยากมาเลยนะครับเนี่ยจะเลือกข้อที่ปานกลาง แล้วก็ง่ายนะครับตอนตาม concept ของแม่กลองนะครับจับทางของแม่กลอง <laughs> นะครับออกที่แบบพอดีพอดีแล้วก็ไม่ยากนะครับแล้วก็ง่ายไปเลยนะมาดูกันนะครับบาตรที่ทรงอนุญาตนะครับมีกี่ชนิด มีกี่ชนิดครับมีกี่ชนิด อะไรบ้างนะครับบาตรสแตนเลสจัดเป็นเข้าในอะไรครับบาตรชนิดไหนนะฮะ เราก็ตอบไปเลยว่าบาตรที่ท่านทรงอนุญาตเนี่ยนะฮะมีทั้งหมด2ชนิดนะครับ2ชนิดนะครับ บาตรที่ท่านทรงอนุญาตนะครับมีทั้งหมด2ชนิดนะครับ2ชนิด คือ1บาตรดินเผานะครับและ บาตรเหล็กนะครับมีบาตรดินเผานะครับแล้วก็บาตรเหล็กนะครับ บาตรที่พระทรงอนุญาตนะครับมี2ชนิดจำไว้เลยนะครับบาตรดินเผาและบาตรเหล็กนะครับ บาตรสแตนเลสนะครับจัดเป็นในบาตรอะไร บาตรเหล็กนะครับบาตรเหล็ก หรือไม่ว่าจะเป็นบาตรดินเผานะครับหรือว่าบาตรเหล็กก็ต้องทำให้ดำด้วยนะทำให้เสียสีทำให้ดำนะครับเหมือนที่วัดเราชุบให้ดำอะไรเงี้ยผูกพระวินัยแต่ว่าถ้าไม่ดำเนี่ยก็คือยังผิดพระวินัยอยู่เนี่ยครับ บาตรดินเผาสมัยนี้เราคงไม่ใช้แล้วครับ ตกมาแตกนะ แตกง่ายนะบาตรดินเผา ต่อมานะครับ ข้อที่7นะครับ ข้อที่7นะครับเห็นไหม ก็จะไม่ยากแล้วก็จะมาเป็นปานกลางง่ายลงมานะครับภิกษุฉันเนื้องู เนื้อมนุษย์ต้องอาบัติอะไรนะครับแยกกันเลยนะครับ ฉันเนื้องูนะฉันเนื้องูบางคนชอบกินงูนะ แต่เนื้อมนุษย์นี่คือ จะกินลงกันหรือเปล่า <laughs> ซึ่งสมัยพุทธกาลอาจจะมีนะถ้าเลยบัญญัตินะครับฉันเนื้องูต้องอาบัติเลยครับทุกกฎนั่นเองนะครับฉันเนื้องูนะอาบัติทุกกฎนะเป็นสัตว์ที่ พระเจ้าท่านห้ามให้ฉันนะครับเพราะว่ามันจะมีกลิ่นนะเวลาเข้าป่าอะไรเงี้ยครับงูก็จะแบบมาทำร้ายนะครับ หรือว่าคิดเป็นพวกตัวเองมาหาเนี่ยฮะโดนกัดเลยนะต่อมานะครับ กินเนื้อมนุษย์นะครับหรือว่าฉันมนุษย์เนี่ยต้องอาบัติอะไรครับ อาบัติทุลใจนะครับอาบัติทุลใจนะครับนะครับ อาบัติทุลใจนะครับ จำไว้เนื้องูนะครับทุกกฎนะครับแล้วก็ เนื้อมนุษย์ ทุลใจกินของดิบล่ะกินของดิบก็ทุกกฎนะครับทุกกฎจำไว้นะครับ ทุกกฎ ต่อมานะครับข้อที่8นะอันนี้เราดูแล้วนะครับว่าข้อที่7มี ฉันเนื้องูนะครับอาบัติทุกกฎส่วนถ้าฉันเนื้อมนุษย์ก็คืออาบัติทุลใจดูข้อที่8กันนะครับ สมบัติของภิกษุพระภิกษุเรามีสมบัตินะฮะสมบัติของภิกษุนะครับในทางพระวินัยมีเท่าไหร่อะไรบ้างสมบัตินะครับ สมบัตินะครับดูดีนะ สมบัตินะครับของภิกษุในทางพระวินัยนะครับ มีเท่าไหร่อะไรบ้างนะครับ เราก็ตอบไปเลยว่ามี4นะครับหลวงพี่จะเน้นย้ำตลอดอย่าลืมตอบหัวตะปูนะครับเราตอบ คำถามหนึ่งเสร็จแล้วก็ตอบหัวตะปูนิดนึงนะให้กรรมการรู้ว่าเราแยกข้อกันนะ มี4นะครับหนึ่งคืออะไร ศีล สมบัตินะครับศีลสมบัตินะครับและ อาจารสมบัติและก็ทิฏฐิสมบัติและ อาชีวสมบัตินะครับจำไว้นะครับพระภิกษุเรานะครับมีทั้งหมด3สมบัตินะครับมีสมบัตินะฮะ3สมบัตินะครับคือ1นะครับศีลสมบัตินะครับ อาจาระสมบัตินะครับ ทิฏฐิ สมบัตินะครับและก็ พระภิกษุเรามีสมบัติทั้งหมด4นะครับ4อย่างนะครับ จดจำไว้นะครับจำไม่ได้ก็จดนะครับว่ามี4อย่างครับ ง่ายๆเลยนะฮะ ต่อมานะครับต่อมาเลยนะครับต่อมาเลยนะครับเรารู้แล้วว่าภิกษุของเรานะครับมีทั้งหมด4สมบัตินะครับเป็นสมบัติ ที่ล้ำค่านะครับ4ขุม4ขุมนะครับศีลสมบัติอาจารสมบัติทิฏฐิสมบัติอาชีวสมบัตินะครับมาดูข้อที่9กันนะครับ สภา ขบัตินะครับ สภาคาบัตินะครับสภาคาบัตินะครับคืออาบัติเช่นไรนะครับ โอ้พี่คิดว่าข้อนี้ให้เลย5กะโหลกนะ5กะโหลกในที่นี้คือ น่าออกมากนะครับ น่าออกมากครับสภาคาบัตินะครับคืออาบัติเช่นไรนะครับเราก็ตอบแล้วว่าอาบัติที่ภิกษุอะไรครับ ต้องเหมือนกันนะครับเพราะร่วงละเมิดนะ ต้องเหมือนกันนะครับเนี่ยต้องเหมือนกันเช่นยกตัวอย่าง พี่เคยบอกแล้วถ้าภิกษุรูปหนึ่งแอบกินข้าวเย็นนี่สมมุตินะนี่ที่ต่างนะที่ต่างไม่ใช่เรื่องจริงนะแอบกินข้าวเย็นแล้วเพื่อนตัวเองเนี่ยก็กินข้าวเย็นเหมือนกัน เราจะมาปลงอาบัติด้วยกันไม่ได้นะครับเพราะว่าต้องละเมิดนะครับหรือเพราะละเมิดนะครับเห็นไหม ล่วงละเมิดเหมือนกันข้อเดียวกันเลยสิกขาบทเดียวกันนะครับ ก็ไม่สามารถอะไร ไม่สามารถนะคือห้ามแสดงนะครับให้แสดงแล้วก็ห้ามรับนะ ผู้ที่ละเมิดเหมือนกันนะคือรับก็ไม่ได้แสดงแก่กันก็ไม่ได้อาบัติก็ไม่หลุดนะครับต้องไปไหนครับ ต้องไปหานะภิกษุจากสำนักอื่นเลยนะครับหรือที่อื่นนะครับหรือว่า ภิกษุที่ไม่ได้ทำอาบัติเช่นเดียวกับเราครับนะเช่นเดียวกับเราเนี่ย ครับ ก็ต้องไปปลงอาบัตินะครับปลงอาบัติ พูดง่ายว่าถ้ามุดเราอาบัติเดียวกันก็คือปลงไม่ขาดนะฮะถือว่าปลงไม่ขาดนะครับปลงไม่ขาดนะ ก็ต้องปลงกับภิกษุอื่นนะที่ไม่ได้อาบัติตัวเดียวกับเรานะไม่ตัวเดียวกับเรานะครับอย่างเช่นอะไรเหมือนพระภิกษุเรา คนที่จะสามารถต่อจีวรได้มุดเราไม่ได้ถือครองจีวรนะครับแล้วขาดครองเนี่ยถ้าเราจะไปต่อครองเนี่ย ต่อกับภิกษุผู้ต้องขาดครองไม่ได้นะครับก็ต้องไปต่อคนที่ถือครอง อยู่นะครับถือครองอยู่ไม่ขาดครองเนี่ยคือต่อได้แต่ถ้าใครที่ขาดครอง กับขาดครองมาเจอกันเนี่ยนะครับขาดการถือจีวรมาเจอกันเนี่ยก็คือปลงไม่หายนะครับปลงไม่ได้นะครับ อาบัติไม่สำเร็จนะการปลงอาบัติไม่สำเร็จลุล่วง มาต่อไปนะครับข้อที่10นะครับวันนี้อาจจะเลิกเร็วนิดนึงเพราะตอนนี้พายุเข้าแล้วนะครับพายุเข้าแล้ว เห็น background อาจารย์พระอาจารย์สดใสแต่ตอนนี้คือมืดครึ้มนะ ลมพัดแรงมากนะครับเรามาดูข้อสุดท้ายเห็นไหมครับตอนนี้ฟ้า ปั่นป่วนนะครับรู้เลยว่าเฮ้ยเรารู้ อะไรนะ ล่วงรู้ข้อสอบก่อน <laughs> เดี๋ยวพูดเล่นไปนะพูดเล่นไปนะว่าล่วงรู้ข้อสอบก่อนนะฟ้าแปรปรวนนะ ฟ้าเป็นพยานให้นะ มาดูข้อที่10ข้อสุดท้ายเลยนะครับฟันธงนะครับฟันธงไปเลยนะก็คือ เขาอาจจะถามว่า นะฮะตอนนี้ช่วงนี้พระใหม่อาจจะเยอะนะครับเขาถามว่าสังฆติบาทนะและประคตนะครับเข็มมีโกนอย่างไหนจะเป็น บริขารบริโภคนะครับ อย่างไหนจะเป็น บริขารโอโภคจำดีๆนะเพราะมันคล้ายๆกันบริขารบริโภคและก็บริขารโอโภคนะครับแล้วก็ตอบไปเลยว่าสังฆติบาทนะครับ ประคตเอวจัดเป็นบริขารบริโภคนะครับส่วนเข็มมีโกนจะเป็น บริขารอุปโภคนะครับเป็นต้นนะครับเป็นต้นนะครับจำไว้เลยครับข้อ10นะครับ ข้อ10นะครับ เห็นไหม สังฆติบาตรและประคตเอวจะเป็นบริขารบริโภคส่วนมีดโกน เข็มนะฮะ จะเป็น บริขารอุปโภคนะครับอุปโภคนะครับ อันนี้คือเก่งนะครับเก่งในเก่งของวิชาวินัยมุขนะครับของนักธรรมชั้นโทนะครับเก่งในเก่งนะครับวิชามุขนะครับของนักธรรมชั้นโทนะครับ หวังว่านะครับใน10ข้อที่ อาจารย์เอามาหรือหลวงพี่เอามาเนี่ย ต้องโดนบ้างแหละต้องโดนตั้ง7ข้อแหละนะครับต้องโดนตั้ง7ข้อนะครับ ฟันธงว่า 70% เนี่ยก็ขอให้ทุกคนเนี่ย เอา จำตัวนี้ไหมนะครับจำตัวนี้เผื่อแบบโอ้หลวงพี่ครับอาจารย์ครับผมอ่านจนแบบไม่รู้จะอ่านยังไงแล้วนะครับผมอยากรู้จังเลยว่า ในความคิดของพระอาจารย์เนี่ยมันควรจะออกข้อไหนนะอันนี้คือเก่งในเก่งเลยนะเก่งในเก่งเนี่ยคนที่อยู่ใน YouTube หรือคนที่มาดูย้อนหลังจะได้รู้ว่าเนี่ยคือเก่งในเก่งแล้วนะเก่งที่สุดแล้วนะเก่งกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะนะครับก็ไปทบทวนนะครับ10ข้อ10ข้อนะฮะ ให้ไปเลย5กะโหลกนะ